สวัสดีค่ะ สูตรหวยรวยทรัพย์ค่ะ ในรอบนี้นะคะสำหรับแนวทางหวยลาววันที่ 19 ตุลาคม 2563 นะคะ คลิปนี้เรามีตัวเลขของ 2 ตัวบนมาฝากนะคะ เป็น 2 ตัวบนนะคะ ชุดเดียวคำนวณจากสูตรเป็นหลักนะคะ เหมือนเช่นเคยสำหรับใครที่เคยติดตามช่องของเรานะคะ แนวทางจากสูตร ในรอบนี้มี 2 สูตรนะคะ สูตรที่ 1 ตามนี้เลย หลักพันคูณด้วยหลักพันบวกด้วยหลักร้อยบวกด้วยหลักสิบบวกด้วย 7 สูตรที่ 2 ก็เป็นหลักหมื่นคูณด้วย 2 บวกด้วยหลักพันบวกด้วยหลักร้อยบวกด้วยหลักหน่วยบวกด้วย 4 นะคะ เราคำนวณย้อนหลังนะคะ เพราะฉะนั้นตัวเลขที่คำนวณออกมาเป็นเพียงแนวทางนะคะสำหรับ ที่เราจะนำไปใช้นะคะ ไม่ได้ชี้ชัดว่าตัวเลขจากการคำนวณชุดนี้จะเป็นผลรางวัลของหวยลาวนะคะ ถ้าชอบก็สามารถนำไปใช้ได้เลย ถ้าชอบแนวทางของช่องนะคะ สามารถกดติดตามกด Subscribe เข้ามาได้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วย เราเริ่มคำนวณนะคะ วันที่ 5 ตุลานะคะ เราเริ่มที่สูตรที่ 1 สูตรที่ 1 นี้สั้นๆนะคะ 3 หลัก หลักพันนะคะ ใช้ 3 หลักร้อยเราใช้ 9 หลัก 10 นะคะ เป็น 7 สูตรนี้บวกด้วย 7 3 บวกกับ 9 นะคะ ได้เท่ากับ 12 2 บวกกับ 7 ได้ 9 9 บวกกับ 7 ได้เท่ากับ 16 นะคะ ใส่ 6 สูตรที่ 2 เป็นหลักหมื่นคือ 4 คูณ 2 ได้เท่ากับ 8 บวกด้วยหลักพันค่ะ หลักร้อย หลักหน่วย บวกด้วย 4 ใช้ตัวเลข 8 บวกกับ 3 นะคะ ได้เท่ากับ 11 11 บวก 9 ได้เท่ากับ 20 20 บวก 4 ได้ 24 นะคะ 24 บวกกับ 4 อีก 1 ครั้งก็ได้เท่ากับ 28 นะคะ เราใส่เลข 8 ชุดแรกนะคะ เป็นตัวเลข 6 กับ 8 วันที่ 8 ออกมาเป็น 8 6 นะคะ มีสลับตำแหน่งนะคะสำหรับในชุดแรก งวดที่ 2 นะคะ หลักพัน รอบนี้เป็นเลข 1 หลักร้อยคือเลข 7 หลัก 10 คือเลข 8 แล้วก็บวกด้วย 7 1 บวกกับ 7 ได้เท่ากับ 8 นะคะ 8 บวก 8 ได้ 16 6 บวกกับ 7 ได้เท่ากับ 13 สูตรที่ 2 หลักหมื่นนะคะ คือ 3 คูณ 2 ได้เท่ากับ 6 หลักพันเป็นเลข 1 หลักร้อยคือเลข 7 หลักหน่วยเป็นเลข 6 บวกกับ 4 6 บวกด้วย 1 เท่ากับ 7 7 บวก 7 ได้ 14 4 บวก 6 ได้ 10 10 บวก 4 ได้ 14 ได้ชุด 3 4 นะคะ วันที่ 12 ผลหวยลาวเลข 2 ตัวบนก็เป็นเลข 4 3 ในงวดที่ 2 นะคะ ยังสลับตำแหน่งนะ ดูของแนวทางปักหลักด้วยนะคะ ต่อไป วันที่ 12 ตุลาสูตรหลักพันนะคะ ก็คือเลข 1 หลักร้อยเป็นเลข 4 หลัก 10 ก็คือเลข 4 บวกด้วย 7 1 บวก 4 ได้ 5 5 บวก 4 ได้ 9 9 บวกกับ 7 ได้เท่ากับ 16 สูตรที่ 2 หลักหมื่นคือเลข 8 คูณ 2 ได้เท่ากับ 16 หลักพันเป็นเลข 1 หลักร้อยเป็นเลข 4 หลักหน่วยเป็นเลข 3 บวกด้วย 4 6 บวก 1 ได้ 7 7 บวก 4 ได้ 11 11 บวก 3 ได้ 14 14 บวก 4 ได้เท่ากับ 18 เราใช้เลข 8 นะคะ วันที่ 15 ผลออกเป็น 68 ตัวเลขที่เราคำนวณนะคะ คือเลข 68 ในรอบนี้เราจัดให้ตรงกับผลรางวัลนะคะ ปักหลักไว้ ต่อไปนะคะ ใช้เลขหลักพันก็คือ 2 บวกด้วยหลักร้อยคือเลข 2 หลัก 10 คือเลข 6 บวกด้วย 7 2 บวก 2 เป็น 4 4 บวก 6 เป็น 10 นะคะ 10 บวกกับ 7 ได้ 17 สูตรที่ 2 หลักหมื่นคือเลข 4 คูณ 2 ได้เท่ากับ 8 หลักพันคือ 2 หลักร้อยคือ 2 หลักหน่วยคือเลข 8 บวกด้วย 4 นะคะ 8 บวก 2 ได้ 10 10 บวก 2 ได้ 12 นะคะ 2 บวกกับ 8 ได้ 10 10 บวก 4 ได้ 14 ใครบวกตัวเลขไม่ทันนะคะ เอาเครื่องคิดเลขมากดตามได้เลย สรุปนะคะ ตัวเลขที่เราคำนวณได้ในชุดนี้ก็คือตัวเลข 7 4 นะคะ เป็นตัวเลขตัวตรงที่เราตั้งใจปักหลักจากในงวดล่าสุด 12 ตุลานะคะ ก็เป็นเลข 74 แต่ทีนี้พอเราดูย้อนหลังสูตรนี้นะคะ 2 ตัวแรก 2 สูตรแรก 2 งวดแรก ได้เป็นตัวกลับหมดเลย เพราะฉะนั้นตัวเลข 74 นะคะ ถ้าจะให้ดี ก็กลับเป็น 47 ด้วยนะคะ เพราะว่าในบางครั้งสูตรที่เราปักหลักได้นะคะ มันอาจจะไม่ได้ออกตามสูตรที่เราปักเป๊ะๆ แต่ตัวเลขมันมา 2 ตัวครบเนี่ย มันจะได้ไม่เสียโอกาสนะคะ 74 แล้วก็แถม 47 ไว้ด้วย เน้นที่ 2 ตัวบนนะคะสำหรับใครที่จะเอาไปใช้ใน 2 ตัวล่าง เราหมายถึงหลักพันแล้วก็หลักร้อยนะคะ ก็สามารถเอาไปเผื่อใช้ได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นในรอบนี้ก็จบแนวทางของหวย 2 ตัวบนหวยลาวนะคะ แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ